ไก่เตี้ยเปียบอย่างต้น
ถึงว่าเหลือแต่กระดูก เบิ่งที่บินอ้อมเลาะอยู่นี่
คือบ่จ่งไว้ให้เอื้อย
โอ้ยแมงวันเอ้ย ต้นทุนเล็กโต
สามสี่
จับได้บ่เนี่ย
เฮ็ดเมนูหยัง
เราสิลองอบปลามันสิเป็นจั่งใดเคยอบแต่ไก่
เอาหยังอบ
อบปิ๊บอบ ไปเฮ็ดแต่ไก่อบฟางมาเบิ่งปลานิลอบฟางมื้อนี้ อื้อคลิปนี้ไก่อยู่ กระมัง
เอาละมั่งไหมคะแม่จะกินก็กิน
อ่าพอดี
แบบเทียมเลยล่ะ
นี่ฮะ
พ่อยายไปล้างแล้วตุ่มอยู่พุ่นเด้อ ไปเอากันจะนอนกับให้
ว่าหมองไม่นะคือลงรถมันสิตำไหม
นี่ก็พอดีหั้นล่ะเอาปลาซุบลงไปเลิกๆก่อน
บ่มันสิ มันสิตำ
ยุ่ง
เอาเสียบอันนี้ตัว เอาซึ่งฟูๆก็ได้
เอาลองมึงก่อน
อืม
มันก็สิเสียบลงพื้นนี่เลิกเติบตัว
ก็คือ
คิดไฟเด้ เฟื่องเทื่อหนึ่งจั่งลองเปิดเบิ่งมันสุกหรือบ่สุก
คือว่าจี
เพราะว่าสุกแต่เหิงแล้วแต่จะบอกว่าใส่สองเทื่อ
อย่างน้อ
สุกไวปานนั้น
จักเด้มันไก่
มันบ่คือไก่เดะไก่ไก่คาวเดียว
อันนี้ไก่เจ๊ปิดอีกแล้วบักนี่
ปลาก็คือกันนั่นล่ะ
บ่ปลามันสุกไวกว่าไก่เดะ
แล้วมาห้องอบอยู่เนาะฝั่ง
แม่นพอถินยังเอาอยู่สั่น
ปลาดุกเอา
หอบกองบักใหญ่หนึ่ง
มันบ่แม่นเสียงเสียงไอ้ข้อพึ่งพุ่นน่ะ เกิน ความเสียมาอีนี่ดีอยู่ ไก่เจ๊ปิดอย่างนั้น
อันนี้หยัง
ถึงว่าเหลือแต่กระดูก
โอ้นี่งาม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 
สุก
โดนมันมาตลอดเนาะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอาไว้ได้อยู่วะ
สุกแบบนี้สุกแท้
สุกสุก หมอว่าจังได๋ทายอยู่ว่าที่เที่ยว
คันมันอบมันนั่นสีอันนี้งามเนาะ
เอามาเทียมมาเอามาก่อนเอาถาดมาที่ไหนยังถือไปสิรุด เอาถาดมาใกล้ งามเลย
สีมันงามเนาะ
อืมงามงามอบนี่สีงามเลยว่ะ
แต่ก่อนถ้าอบปลาดุกพอดินสีงามงาม
อืม
อืมก็แซ่บจ้ะสีเหลืองงามกระดอก
อืม
สุกไว้แต่ละเนาะ โอ้ยสีคือแต่แซ่บแท้ติ
ชิมมื้อนะครับ
เคยกินน้ำได้บ่เนี่ย ชิมเบิ่งได้เด้อ โอ้ฮะฮะ เอาไปเฮ็ดแก้วมากลับก่อนเด้อ
ครับ
จะฟัง
แล้วอีถ่ายครับ
เออ
เตะเตะ หาเจ้าคนนี้เตะ
เออฝ่ามาเด้อมันบ้านปอนสิเบิดเลย
เออเออ
เป็นได้แซ่บบ่
โอ้ยย่างเขาป่าเบิ่งหั่นนี่ป้าสิไปเก็บผักมาแก้ม หลงไหลแมงวันแมงวันที่กินเบิดนี่ เบิ่งที่บินอ้อมเลาะอยู่นี่
โอ้คือบ่จงไว้ให้เอื้อย
แมงวันกินผมก็ทันได้กินอยู่ แมงวันกินผมก็ทันได้กินอยู่
คือสิบ่ได้กินบ่เนี่ย
ยักเด้แมงวันคือกินโพดกินโพดเนี่ย
เออบ่กินก็ได้เอาเอาไปแก้ว
โอ้แมงวันเอ้ย